เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันซันนี่นีโอ โฉมท้ายแตงโมครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยครับสีเดิมๆบางๆ เนี่ยสภาพดีมากครับรถบ้านสภาพดีเครื่องเดิมน็อตไม่ขยับ แอร์เย็นช่วงล่างแน่นหนึบใช้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่เคยแก๊สกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองกิ๊บๆครับเดิมๆโรงงาน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็มาดูตัวรถกันต่อนะครับ บอดี้เดิมๆครับรอยพับหน้าหลังยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักน็อตไม่ขยับครับไม่เคยถอดออกไปซ่อมสีก็คือไม่เคยโดนชนนั่นเอง ของเครื่องเดิมๆบางๆเช่นกันสะอาดสวย ภายในสภาพดีครับแอร์เย็นเพลงเพราะ พวงมาลัย power เบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังกระจกไฟฟ้าแผงประตูตัดลายไม้เลยครับ เล่มชุดโอนครบๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับนัดดูรถนัดทดลองกับติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสนใจติดต่อเข้าไปได้ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ